เปิดตลาดนัดสี่ภาคแห่งนี้นะคะซึ่งเเป็นแห่งแรกค่ะนะคะที่จะมีตลาดนัดสี่ภาคที่เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะคุณผู้ฟัง <laughs> คุณคุณผู้ฟัง <laughs> นะคะดิฉันนะคะเดี๋ยวขอแนะนำน้องนิดนึงอันนี้น้องปลานะคะเป็นดีเจจากคลื่น เก้าสิบแปดจุดหนึ่งศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ค่ะนะคะจัดรายการด้วยนะคะจะร่วมเป็นพิธีกรกับเราแล้วก็อีกคนหนึ่งก็เป็น นักจัดรายการรุ่นจิ๋วเช่นกันนะคะกำลังนั่งวาดภาพอยู่นะคะชื่อน้องโลมาเดี๋ยวจะขึ้นมาเป็นพิธีกรกับพวกเรานะคะแล้วส่วนตัวดิฉันนะคะดิฉันชื่อสรัญญา อัครราชค่ะในนามของกลุ่มศิลปะดนตรีกวีประชาชนในคลื่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดหนึ่งศูนย์ นะคะซึ่งเป็นคลื่นที่อยู่ แถวแถวบ้านอำเภอเนาะใครอยู่แถวบ้านอำเภอมั้งคะรู้จักบ้านอำเภอไหม แยกบ้านอำเภอ <laughs> นะคะน่าจะอยู่แถวนี้ซะมากกว่านะคะก็เป็นว่าวันนี้เนี่ยนะคะเป็นการเปิดตัวตลาดนัดเมื่อวานนี้เรามีการแถลงข่าวนะคะมีนักข่าวมากมายนะคะที่แต่ละสำนักเข้ามานะคะวันนี้เนี่ยนะคะสินค้าอาจจะยังขลุกขลักนะคะต้องขออภัยจริงๆเพราะว่ามันฉุกละหุกนะคะบางท่านอยู่กรุงเทพบางท่านอยู่ต่างจังหวัดก็เลยโทรมาบอกกับเราบอกว่าเดี๋ยวหลังจากวันนี้เราจะทยอยของมาเรื่อยๆนะคะก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องนะคะที่มาในวันนี้นะคะได้บอกต่อๆกันไปด้วยนะคะแล้วก็สำหรับท่านที่ต้องการที่จะ อยากจะมีพื้นที่ เอาไว้เป็นของตนเองนะคะพื้นที่ที่จะ ขายสินค้าโดยเฉพาะถ้าหากว่าเป็นสินค้าที่พ่อแม่พี่น้องผลิตขึ้นเองนะคะหรือแม้กระทั่งมีไร่มีสวนอะไรก็แล้วแต่ทำทำสวนส้มนะคะหรือว่าทำสวนอะไรก็แล้วแต่เก็บผลิตผลของตนเองของชุมชนของบ้านเรานะคะมาจำหน่ายที่นี่ก็ได้จะนำต้นไม้นะคะต้นไม้พันไม้อะไรก็แล้วแต่นะคะมาจำหน่ายที่นี่นะคะถือว่าเป็นการ เผยแพร่ในเรื่องของสินค้าของคนไทยนะคะแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะก็ให้กำลังใจกับเจ้าของตลาดนัดนะคะคนเราไม่ได้นับหนึ่งได้ครั้งเดียวนะคะ <laughs> นับได้หลายครั้งแล้วก็เรา ถ้าหากว่าคนเรานะคะไม่ไม่ย่อท้อสักอย่างนะคะวันหนึ่งเราจะพบกับความสำเร็จโดยเฉพาะถ้าหากว่าเรามีกัลยาณมิตรนะคะที่ ให้ความสนับสนุนแล้วก็ให้ความช่วยเหลือนะคะดิฉันว่าตลาดนัดสี่ภาคแห่งนี้นะคะที่จะเปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจะต้องเอ่อเจริญแล้วก็ก้าวหน้าแล้วจะมีคนพลุกพล่านเข้ามาแล้วก็ได้ข่าวว่าทางคุณวุฒินะคะเจ้าของตลาดนัดแห่งนี้ได้คอนแทคกับ ทัวร์ต่างๆด้วยนะคะเพราะฉะนั้นหากว่าคุณที่มาในงานนี้นะคะ อยากที่จะเล็งหาล็อกเอาไว้เป็นของตนเองสักสักล็อกหนึ่งสองล็อกก็ได้เพราะว่าเจ้าของตลาดนัดคิดไม่แพงโดยเฉพาะเดือนแรกนี้นะคะไม่คิดเลยค่ะไม่คิดเงินเลยให้ทุกท่านนะคะได้มาจำหน่ายสินค้าได้นะคะแล้วก็จริงๆแล้วมีสินค้ามากมายนะคะแต่ว่าวันนี้ก็อย่างที่ดิฉันได้เรียนไปแล้วนะคะน้องปามีอะไรบ้างลองบอก
ค่ะวันนี้นะคะก็จะมี
มีอะไรบ้างสินค้า
อ๋อก็จะ
มีทั้งพันไม้อะไรต่างๆก็มีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมีเสื้อผ้าด้วยนะคะพี่ซัน
ใช่
ค่ะแล้วก็
ตรงไหนตรงไหนชี้ชี้สิ
ด้านหลังค่ะ
ด้านหลังจริงๆแล้วไฟเนี่ยวันนี้มัน <laughs> มันน้อยไปหน่อยนะคะเดี๋ยวเรากำลังปรับปรุงนะก็ขออภัยทุกท่านด้วยนะคะแต่จริงๆแล้วเดี๋ยวจะมีล็อก เต็มเลยใช่ไหมน้องปลา
ใช่ค่ะ
นะน้องปลาที่เดินดูเมื่อเย็นนี่มีอะไรบ้างที่เท่าที่เห็น
ก็มีเสื้อผ้าค่ะแล้วก
มีเสื้อผ้า
็
มีมีอะไรนะงานฝีมือตรงข้างหลังเห็นไหมที่มันเป็นงานไม้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพี่ซัน
อ่ามีงานไม้แล้วก็วันนี้เห็นไหมคะคุณฟัง <laughs> คุณที่มาทุกท่านนะแขกผู้ผู้มาทุกท่านมองไปด้านด้านซ้ายมือของดิฉันแต่ว่าด้านขวาของของของทุกท่านนะคะมี ศิลปินนะคะมาจากกรุงเทพนะคะอันนี้ตรงมาเลยนะเราโทรศัพท์ไปแจ้งนะคะว่ามีงานเปิดตลาดนัดนะคะ เเขาเรียกว่าวาดภาพแบบ outdoor นะคะแล้วก็ใช้เวลาไม่นานนะคะนั่งวาดแป๊บเดียวเองนะอันนั้นเป็นน้องโลมานะคะเดี๋ยวจะขึ้นมาเป็นพิธีกรด้วยเดี๋ยวดูสิคะว่าออกมาจะเหมือนแค่ไหนเขาเรียกว่า วาดภาพเหมือนน้องปลา
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวน้องปลาไปสลับกับน้องโลมาเนี่ย <laughs> เป็นเป็นนางแบบนะคะแล้วก็สำหรับวันนี้ก็มีมากมายค่ะนะคะขอยืนยันว่าสนุกแน่นอนเพราะว่าคุณพ่อกำปั่นบ้านแท่นต้นตำรับเพลงโคราชนะคะมาถึงแล้วนะคะรวมไปถึงศิลปินมากมายเลยนะคะมาร่วมในงานนี้มาเป็นกำลังใจให้กับเจ้าของตลาดนัดแล้วก็ทุกๆท่านที่อยู่ที่นี่นะคะเราอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะถึงแม้ว่าตอนนี้ผู้คนกำลังทยอยกันมาแล้วเราก็กำลังรอท่านนายกเมืองพัทยาด้วยน้องปานะก็ใจเย็นๆตอนนี้มีศิลปินที่จะมาเล่นก่อนคุณพ่อกำปั่นใช่ไหมใครน้องปลาช่วยบอกหน่อยสิ
ค่ะ ใช่ค่ะพี่จันก็จะเป็นคู่หูเพื่อนซีดนตรีที่อิสระนั่นเองนะคะก็จะมี พี่ไก่ค่ะ
ใช่ไหมคะอ่าพี่ไก่แล้วใครอีก
แล้วก็คุณลุงสุเวศผู้ระหงนั่นเองนะคะ
แต่พี่ว่าเขากำลังจะข้ามคิวไปก่อนมีศิลปินดังกว่านั้นอีก
ค่ะ
<laughs> มาแทรกก่อน น่ะนั่งอยู่ใกล้ๆน่ะใคร
ค่ะก็มีลุงต่อนะคะ
<laughs> เชิญเลยไหมเชิญเลยไหม
ค่ะ
อ่ะงั้นก็เชิญพี่ต่อวงเสบียงค่ะขึ้นมานะคะให้ความบันเทิงกับพ่อแม่พี่น้องที่มา นั่งรับประทานอาหารก่อนแล้วเนาะในขณะที่รอท่านนายกเมืองนะคะขอเสียงตบมือต้อนรับพี่ต่อเสบียงแล้วก็เพื่อนพ้องน้องพี่ที่มาร่วมทำการแสดงในวันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นน้องโต้งดินแดงนะคะมีใครอีก
ค่ะ
พี่ไก่พี่ไก่แมงสาบ
ค่ะ
<laughs> นะคะโอเคงั้นก็เชิญพี่ต่อค่ะ